วันนี้วันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2568 อันนี้ก็ได้มา ร่วมประชุม พระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาส ที่มทส.หรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็มีพระระดับ พระคุณเจ้าพระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาส ทั่วจังหวัดนครราชสีมาประมาณ 2,000 กว่ารูป ได้มาร่วมประชุม ที่มทส.นี้ ด้านหน้าด้านตะวันออกก็จะเป็น ซุ้มประตูทางเข้าซุ้มประตูเหล็ก แล้วที่สูงๆอยู่นี้ก็จะเป็นหอ คอยนะ หอสุรนภา ทาวเวอร์ โอ้สูงยาสูง หลาย เมตรเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นอาคารสุรพัฒน์2เป็นหอเป็น อาคารประชุมสำหรับไว้ประชุม รองรับ ผู้เข้าร่วมประชุมได้ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คน อันนี้ก็เป็นลานกว้างจอดรถ ลานกว้างจอดรถ ด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นอาคาร เป็นอาคารเรียน เป็นอาคารเรียน วันนี้อากาศก็ท้องฟ้า ก็ช่วงบ่ายก็จะมีเมฆ ซึ่งเวลาขณะนี้ก็ประมาณ เกือบจะ 15 นาฬิกาแล้ว ซึ่งกำหนดเวลา ประชุมก็ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที นี่ก็อาคาร สุรพัฒน์2ซึ่งก็เนื้อที่ของมทส.ได้ทราบมาว่าประมาณ 7,000 ไร่ ประมาณ 7,000 กว่าไร่นะ เนื้อที่กว้างมากเลย รองรับการประชุมรองรับการ งานต่างๆได้ ดีมาก เป็นอาคารสุรพัฒน์3สถาบันวิจัยแสง ซินโคตรอนองค์การมหาชน องค์การมหาชน สุรนารีสองนะ อาคาร เขาใช้อะไรนู่นอีก ปึ๊บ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  ซึ่งบรรยากาศก็ อากาศก็ มีเมฆฝนมาแล้ว คาดว่าก็จะมีฝนตก มีลมเย็นๆพัดมา ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วงอยู่ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วนะไม่ตกมาประมาณ1 อาทิตย์แล้ว นี่ก็บริเวณจอดรถกว้างมากเลย สถานที่ 7,000 กว่าไร่ ตอนนี้ค่าใช้งบประมาณก็เป็น พันๆล้าน กว่าจะเดินรอบก็ใช้เวลา <laughs> เป็นชั่วโมง ว่าเนื้อที่มาก กว้าง 7,000 กว่าไร่ ซึ่งก็หาไม่ค่อยมีแล้วทุกสมัยปัจจุบัน หน่วยงานราชการที่มีเนื้อที่ มากๆอย่างนี้ นะ ซึ่งก็รองรับ งานประชุม การศึกษา เทคโนโลยี อะไรต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ ที่จะได้ เป็นพลังในการที่จะพัฒนาต่อยอดต่อเนื่อง ต่อยอดไปสู่ความเจริญอย่างยั่งยืน เพราะเนื่องด้วยเทคโนโลยี การพัฒนา ต่างๆก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อย ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ จะต้อง ทันโยกทันโลกทันยุค ทันสมัย ทันโลกทันยุคทันสมัย นี่ก็เป็นอาคารยาวเรียงกันมาเลยนะด้านทิศตะวันตก หลายอาคารด้วยกัน นี่ใช้เวลาเดินก็ หลายนาทีด้วยกันแล้ว นี่บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณร่มรื่นมีร่มไทรมีศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วย มีศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาปฏิบัติธรรม มีที่พัก สำหรับ การบริหารจัดการดูแล ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล อันนี้ก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรม บ้านไทยไฮเทค ศาลาปฏิบัติธรรมบ้าน ไทยไฮเทคมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีบ้านไทย โอ้เนี่ย บ้านไทยไฮเทคยุคใหม่ ครับ บ้านไทยไฮเทค มีที่เก็บกักน้ำด้วยโอ้ย นี่เลย พัฒนานะครับ เทพอดีสอนนู้นที่เดินมาก็ ยาวเลยด้านทิศ เหนือ ด้านทิศเหนือก็เป็นถนน ออกไป ถนนมิตรภาพ ไปทางด้านตะวันออกก็จะไป ทะลุไปถนนสายปักธงชัย ราชสีมา303 304ไปทางด้านทิศตะวันตกก็จะไป ถนนมิตรภาพออกไป โคกกรวด สีคิ้วปากช่อง <laughs> โยมก็มานอนพักดีแต่เย็นดีเย็นดี อันนี้ก็เป็นต้นชงโค ต้นชงโคต้นไม้หายากแล้วยุคปัจจุบัน ต้นชงโคเป็นต้นไม้ร่มรื่น ให้ใบออกใบทั้งปี นี่ก็เป็น ประตูทางเข้า จากถนน มทส นะครับ โรงเรียนบ้าน ปรู บ้านหนองปรู ที่จอดรถ ที่จอดรถ เป็นอาคาร สำนักงาน โยมเป็นเจ้าเป็นพนักงานอยู่นี่นะ
ว่า
โอ้มีหลายคนไหมจ๊ะ
มี103คนค่ะ
เฉพาะพนักงานเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ แล้วมีนักศึกษาเยอะไหม
ดีค่ะ
นักศึกษามีเยอะไหมจ๊ะพี่นี่
มีเยอะค่ะ
ถึง 2,000 ไหม
โอ้เป็นหมื่นมั้งคะ
เป็นหมื่นเลยโอ้
หมื่นได้มั้ง
แล้วห้องศึกษาห้องเรียนอยู่ไหนล่ะ
อยู่ทางประตูสี่
โอ้
อยู่ข้างนอกก็มี
แล้วบริเวณแถวๆนี้ก็จะเป็น ที่ห้องประชุมใช่ไหมที่พักและห้องประชุมใช่ไหม
ที่เป็น อันตึกนี้เป็นอาคารแบบ นักเรียนข้างนอกเข้ามาที่ใช้อะไร
โอ้ โอ้แล้วนักเรียนในพักอยู่นี่เลยไหม หรือกลับไปกลับ
ปีหนึ่งจะพักอยู่ข้างใน
อ๋อปีหนึ่งพักอยู่ไหนเนาะ
ค่ะปีสองก็อยู่ข้างนอกหมดเลย
อืม เหรอโอ้ดีเลยนะ
ค่ะ อยู่ตามห้องเช่า
จ้าจ้าโยมบ้านอยู่กันอยู่ไหนกันนี่
อยู่ประตูสี่ค่ะหลังยานใหญ่
ฮะ โอ้จ้าจ้านี่บ้านเกิดอยู่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
บ้านเกิดอยู่นี่เลย
อยู่โคราช
นี่นะ
ค่ะ
โยมนี่คือเหมือนกัน
ค่ะอันนี้ลูกสาว
นี่ลูกสาวนี่ <laughs> อันนี้เขาให้เดือนเท่าไหร่โยมเป็นวันหรือเป็นเดือน
อยู่ด้วย ค่ะ
ให้เป็นรายวันหรือเป็นรายเดือน
รายวันค่ะ
วันละ
359
โอ้ก็ดีเลยจ้ะเนาะอยู่บ้านเราใกล้ๆอืมยายเจ้า
แต่เป็นรายวันไม่ใช่รายเดือน วันราชการหยุดก็
อืม
หยุดเหมือนกันแต่ไม่ได้ตังค์
เออไม่ได้ตังค์ แล้วไอ้นัก อาจารย์ล่ะคณาจารย์เนี่ย หลายร้อยไหม
อาจารย์หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เนาะนักเรียนเป็นหมื่นเนอะ โอ้
คิดว่าเป็นหมื่นนะคะเพราะว่ามันเป็นมหาลัย
เหรอ โอ้ มหาวิทยาลัยรวมเป็นหมื่นจ้าจ้า
ก็จบไปเขาก็ไป เป็นหมอมั่งเป็น้
โอ เรียนหลายสาขาสิงั้นเนาะ
หลายสาขา
หลายสาขามันเหมาะสมนั่นแหละสถานที่ดีมากเลยเนาะเออจ้าจ้าเดี๋ยวพรจ้า โอ้อาคารเรียนอาคารศึกษา เออ มีห้องอันนี้ก็เป็นห้องสมุด ห้องหนังสือห้องอ่านหนังสือ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นถนนทางเข้าสถานที่ประชุม อาคารที่ประชุม สอง อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะนี่ใช่ไหมเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีด้วยนะมทสเรา เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีด้วย อาคารนะครับอาคาร นี่ก็เป็นสถานที่จอดรถทางเข้าทางออก นี่ป้ายทะเบียนเลยมทสมทส อันนี้ก็เป็นลานจอดรถด้านหน้าอาคารสุรพัฒน์1อาคารก็จะใช้เนื้อที่ยาวโอ้หลาย หลายร้อยไร่ด้วยกันนั่นนี่ อันนี้ต้นไม้ที่หายากนะไม่ให้มีนะเนี่ย ต้นไม้หายากนะเนี่ยมีดอกไหม ต้นอะไรวะเนี่ย มีแบงค์ด้วยมีแบงค์กู มีธนาคารไทยพาณิชย์สยาม คอมเมอร์เชียลแบงค์นะครับ นี่ก็เป็นลานจอดรถด้านหน้าโอ้โหต้น อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่เนาะ บ้านเราเขาเรียกว่าต้นช่องลุง <laughs> อันนี้เติมมาเลยไหน เนี่ยไปรษณีย์มีพร้อม มีทุกระบบเลย อันนี้เคาน์เตอร์บริการไปรษณีย์มทส ที่ทำการไปรษณีย์นครราชสีมา อันนี้กรุงไทยแบงก์สาขามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ATM ก็มีนะครับ มีความพร้อมทุกอย่างเลย <laughs> ทางด้านบริการทุกอย่างทุกระดับประทับใจ นี่อาคารนะครับ เหมือนกับไปอยู่ต่างประเทศเลยแหละ การบริหารจัดการ เป็นงานอย่างดีเลย อันนี้ก็ อาคารสุรพัฒน์1ต่อไปก็จะเป็นอาคารสุรพัฒน์2โยมก็มาบริการหลวงพ่อหลวงพี่อย่างดีเลย <laughs> เป็นสุรพัฒน์2แล้ว อากาศร่มเย็นร่มรื่น ลมพัดเย็นสบาย <laughs> โยมเจ้าที่เลย นี่ก็เป็นอันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บพัสดุภัณฑ์นะอาคารพัสดุภัณฑ์นะครับ วัดขุนละครด้านหน้าจะเป็นตึกอาคาร การศึกษา นี่ก็จะเป็นอาคารการศึกษา นี่ก็ประชุมได้แล้วประมาณสัก2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงมีการประชุม2 ชั่วโมง อาคารการศึกษา2 ชั่วโมงแล้ว วันนี้ก็ได้รับ เมตตา จาก เจ้าคณะภาค พระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ กรรมการมหาเถรสมาคมรองเป็นเจ้าคณะภาค11เจ้าวาดวัด สระเกศวร ราชวรมหาวิหาร อันนี้นะครับวันนี้ คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาอุบาสกอุบาสิกา แล้วก็ผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ขอน้อมถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค11เจ้าวัดวัดสระเกศราชวรมหาวิหารและพระสังฆาธิการทุกรูป ในการประชุมพระสังฆาธิการทบทวนมติ มหาเถรสมาคมของคณะสงฆ์ภาค11ประจำปี 2568 ณ อาคาร สุรพัฒน์สมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568